สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel เหมือนเดิมนะครับ เจอกันอีกแล้วโต้งหนึ่งหกแปด ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอน วันนี้นะครับผมก็มี Civic อี จี สี่ ดอครับ สีแดงเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ คันนี้บอกเลยว่ารถก็สวยเดิมเดิมเลยแหละ รถสวยนะครับ รถบางเดิมครับสองคัน เดี๋ยวผมปรับราคาให้เลย แล้วก็เปิดราคาไปเลย แจ้งถูกๆเลยราคาหลักหมื่นเท่านั้นครับ ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยเนื่องจากว่าผมติดธุระด้วยนะครับ แล้วก็แฟนผมเข้าโรงพยาบาลด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะวันนี้ผมมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็ได้อุดหนุนกันนะครับ Civic อี จี สี่ ประตูครับ รถ ยุค เก้าสิบ ที่กระแสกำลังนิยมเลย เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูทุกจุดเลย เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับ เริ่มจากคันนี้เลยนะครับ คันสีแดงเข้ามาใหม่ครับ คันนี้เป็นรถยุค เก้าสิบ เหมือนกันครับ รถโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากนะครับ คันนี้ สวยนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ รถราคาหลักหมื่นเท่านั้น เป็นเกียร์ธรรมดา เอส ยี่สิบ ครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ คันนู้นก็เป็นเครื่องหัวฉีดครับ แต่คันนี้เป็นเครื่อง วีเทค ครับนะฮะ คันนี้ผมเปิดไปคลิปที่แล้วนะครับ ผมเปิดไป ห้าหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ผมมาปรับลดราคาต้อนรับน้ำมันแพง โอ้โห แพงมากนะครับ ผมลดให้เลยครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นเครื่อง วีเทค ครับ คันนี้ผมลดให้เลยนะฮะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมเปิดไป ห้าหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ผมมาปรับลดราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ อันนี้ผมให้ไปเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค ครับ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค ดี สิบห้า บี เรามาดูคันแดงกันก่อนครับ คันนี้เป็น Civic อี จี สี่ ประตูเหมือนกันนะครับ รถบางเดิมนะครับ บอกได้เลยว่ารถบางเดิม สีสันสวยงามนะครับ เป็นสีแดงแท้จากโรงงานด้วยนะครับ นี่ตำหนิก็จะมีตรงนี้นะครับ ผมถ่ายตำหนิให้ดูนะครับ ตำหนิก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ตำหนิ ตำหนิคันนี้ ก็จะมีตรงนี้นะครับ อ่า ถ่ายตำหนิให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ คันนี้แอร์เย็นครับ เครื่องดีแอร์เย็นมากนะครับ สองคันนี้มาจากที่เดียวกันครับ คันนู้นเป็นป้าย ลพบุรี แต่คันนี้เป็นป้ายลำพูนโดยตรงนะครับ เลขสวยด้วยนะครับ ตองสี่หนึ่งนะครับ เรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างจะสวยงามครับ นี่ โดยรวมนะ สีเดิมสีสันก็ยังสวยใสอยู่นะครับ ก็ยังสวยงามพอใช้ได้ครับ สวยงามอยู่นะ นะครับ เป็นหวัดต้องขออภัยด้วย รถก็มีตำหนิบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ มีตำหนินะครับ นี่ฮะ มีตำหนิ มีร่องรอยในการที่ว่าสีขึ้นเม็ดบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ของรถราคาหลักหมื่นครับ สีสันเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามนะครับรถเครื่องดีช่วงล่างดีแน่นอนครับผมขับมาไกลจากเชียงใหม่ลำพูนก็ถือว่าไกลมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่าห้องเครื่องรถคันนี้จะเดิมขนาดไหนครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับรถโดยรวมเนี่ยสีสันห้องเครื่องเนี่ยสวยงามนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับคันหน้าสีเดิมจากโรงงานครับห้องเครื่องสีเดิมแห้งๆเลยนะครับห้องเครื่องก็จะเป็นสีเดิมจากโรงงานครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนไม่มีผุแน่นอนครับนะฮะดูจาก ดูดูจากภายในดูนะครับ นี่ ดูจากภายในห้องเครื่องนะครับ แห้งมาก นะครับ ห้องเครื่องเนี่ยแห้งมากเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับเป็นหัวฉีดแล้วพัฒนามาจากเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed ย้ำอีกทีครับเป็นยุค เก้าสิบ ที่กระแสกำลังมามากนะครับแล้วก็คันนี้ผมขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับเคาะไปเลยครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้นะฮะแล้วก็รถเนี่ยโดยรวมเนี่ย ก็จริงๆมันก็น่าใช้นะ นะครับจริงๆมันน่าใช้ครับสีสันโดยรวมเนี่ยโอเคแล้วนะครับเรามาดูด้านหลังนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันด้านหลังนะครับรถคันนี้ย้ำอีกทีไม่เคยติดแก๊สครับ นี่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังสะอาดมากนะครับก็ถือว่าสะอาดมากนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ ช่องยางอะไหล่เดิมครับคันนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับราคานี้จับต้องได้แล้วนะครับ ราคานี้จับต้องได้แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดยุคน้ำมันแพงเอาไปติดแก๊สใช้งานได้ครับรถไม่ต้องเสียดายเลยนะครับเครื่องดีด้วยนะครับคันนี้เบ้าเดิมนี่อันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ พับเดิมนะครับพับเดิมหมดเลยนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมจากโรงงานครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดทุกจุดนะครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับพับเดิมจากโรงงานครับรถไม่มีการตัดต่อหรือเจียแต่งแน่นอนช่องยางอะไหล่โคตรสวยนะครับช่องยางอะไหล่สวยมาก คานเนี่ยก็จะเป็นคานเดิมจากโรงงานนะครับเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานรถแห้งมากนะครับภายในตรงนี้นะครับไม่เคยทำสีนะครับเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับ นะฮะนี่ ตัวรถสวยใสมากแล้วก็ ภายในเนี่ยสะอาดมากดูสิครับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังอ่ะ โอเคครับ ตัวนี้นะครับเป็น Honda Civic ครับ แอล เอ็กซ์ ไอ นะฮะเป็นรุ่น แอล เอ็กซ์ ไอ เป็นเกียร์ธรรมดาครับกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่ด้านสี่ด้านเลยนะครับระบบไฟฟ้าค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับก็จะมีต้องเก็บงานบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ร่องรอยในการใช้งานมีบ้างครับ เรามาดูภายในครับภายในก็สมบูรณ์แบบครับ ภายในก็จะเป็นเบาะ ผ้ากึ่งหนังนะครับจากโรงงานเลยนะครับ รถน่าเก็บน่าใช้มากนะครับภายในก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับภายในสะอาดดูสิครับ ภายในสะอาดมากเหมือนกันนะครับคันโน้นกับคันนี้นะครับคันโน้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับนะฮะ นี่ประตูประตูก็ปิดนุ่มอยู่นะครับ ประตูปิดนุ่มอยู่ครับเรามาดูเม็ดอาร์คกันครับ เม็ดอาร์คด้านซ้ายของตัวรถครับ ก็จะเป็นเสาเดิมจากโรงงานนะโอ้ไม่เคยแกะเลย นี่ครับ เพราะว่าผมดูรถนะครับผมดูจากตรงนี้นะครับน็อตไม่เคยขยับครับ แล้วผมก็ดูว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนผมก็เลยไม่ได้ดึงดูนะครับเนี่ยครับเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมดทั้งสี่บานนะครับอันนี้ผมรีวิวตรงๆเลยนะครับผมรายงานรถตรงๆเลย คันนู้นก็เหมือนกันครับ คันนู้นก็จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเหมือนกันครับ แล้วก็มาดูนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับมีตัวล็อกเกียร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของเดิม จาก Honda เลยนะครับ อ่ะโอเคครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับนี่ผมเติมน้ำมันมาเต็มถังแถมน้ำให้ด้วยนะครับ ขับไกลได้สบายครับด้านหลังเบาะก็จะมีตำหนิบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าพวงมาลัยนี้เป็นของอีกคันหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วย นะฮะไม่ได้เอาออก อ่ะแผงประตูนะครับนะครับแผงประตูก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ลูกค้าก็ได้หุ้มมาใหม่นะครับ ก็ราคาหลักหมื่นครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นราคาหลักหมื่นครับรถยังสวยอยู่นะครับรถสวยมากนะครับฝั่งขวาของตัวรถแอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นมากนะครับเครื่องดีมากนะครับชึ่งเดียวสตาร์ทติด นี่ครับ เครื่องยนต์นุ่มนวลนะครับเครื่องดีเดินเรียบครับสตาร์ทง่ายมากแอร์เย็นนะครับภายในสวยครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับน็อตไม่เคยถอดครับ นี่สวยครับติ๊กเกอร์ยังอยู่นะฮะอันนี้ติ๊กเกอร์เช็คลมยางก็คือว่าลูกค้า service มานะครับดูแลรถดีมากนะครับ เสาเดิมครับเสาเดิมนะครับ เสาเดิม เบอร์ยาง หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ครับนี่ฮะเป็นยางดันลอปครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปลองขับกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ขับอยู่บน Civic อี จี สี่ ดอครับอัตราเร่งอะไรก็ดีครับตอบโจทย์ครับเครื่องก็นุ่มนวลครับแล้วก็เครื่องเดินเรียบนะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีครับตอนนี้ผมก็ขับมือเดียวอยู่นะครับมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเปลี่ยนเกียร์ นะครับภายในค่อนข้างจะสวยครับก็จะมีปัญหาเรื่องไมค์นะครับที่ไม่ขึ้นนะครับตรงนี้ก็สามารถดูแลได้ที่ speed sensor ครับตอนที่ผมขับมานะมันก็ขึ้นอยู่นะครับอันนี้ต้องดูแลเอานะครับแล้วก็จะมี วิทยุนะครับลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นี่ครับ เวลาขับขี่นะครับ นี่ผมขับมาเร็วนะก็ถือว่าเร็วนะ ขับมือเดียวนะครับตอนนี้ อัตราเร่งดีมากนะครับพวงมาลัยก็ตอบสนองได้ดีครับนี่ฮะอันตรายครับ อันตรายเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเบาๆแล้วกันนะครับ เทสแบบเบาๆนะครับ ความร้อนก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับความร้อนเครื่องยนต์ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นี่ครับขับมือเดียวนะครับ ก็ตอบโจทย์ครับ รถก็น่าใช้ครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยนะครับ ในรถยุค เก้าสิบ นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอีกรอบหนึ่ง สี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนคันสีน้ำเงินนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รถแลกแจกแถม อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้ก็รีวิวก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู คลิปนี้ อี พี นี้เอาสองคันเลยแล้วกันนะครับ พร้อมกัน เพราะว่าคันนู้นผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูรถคันนู้นกันครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับ สำหรับ อี จี คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี เทค ครับ เป็นเกียร์ เอ็ม ที ห้า Speed ครับ เป็นเกียร์ เอส ยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อน เผื่อใครจะยังไม่ทันนะครับ เผื่อลูกค้าคนไหนยังไม่ทันนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Civic อี จี นะครับ ยุค เก้าสิบ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี เทค ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ทัน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังก็จะมีต้องเก็บงานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้แล้วกันนะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ภายในก็ภายในก็ตามนี้เลย ผมเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับ ย้อนดูได้นะครับ เราก็คลิกเข้ามาที่ช่อง YouTube เลยนะครับ แล้วก็มาคลิกที่วิดีโอนะครับ ก็ดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ผมรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีครับ น้ำมันจะหมดนะครับ นี่ครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีครับ น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี เทค เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู คันนี้ก็เครื่องแห้งๆเหมือนกันครับ เครื่องยนต์ วี เทค ครับ เครื่องดีครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ห้องเครื่องก็จะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแล้วด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี เทค ครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครจะดูคันนี้นะครับ วันนี้ผมถ่ายให้ดูแล้วกันคร่าวๆ แล้วก็ไปย้อนดูได้นะครับ อี พี ที่แล้วนะครับ ว่ารถคันนี้ผมรีวิวอะไรไปบ้าง สภาพเป็นยังไงนะครับ คันนี้ก็เป็นสี Midnight เดิมจากโรงงานครับ นะครับ แต่คันนู้นก็เป็นสีเดิมแดงเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ที่ผมพาไปลองเมื่อกี้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ย้อนดูได้นะครับ ย้อนดูได้ รถก็สวยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง หนึ่งหกแปด Channel ครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอน สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ